ออกไปจนหมดเนี่ยนะหลวงปู่ชายังเคยพูดมันสุดสัญญาเนี่ยสุดสัญญาก็หมายสลัดสัญญาจนหมดก็คือว่าง มันก็ไม่เกิดอีกเพราะว่าการจะปรุงแต่งเนี่ยมันต้องอาศัยสัญญาจะคิดต่อเนี่ยหลวงตาเคยอธิบายตั้งหลายหนเนี่ยเอาเนี่ยความคิด นี่ผู้ดูใช่ไหมถ้ามันคิดขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราแค่รู้ว่ามันคิดเนี่ย มันก็จะดับ แต่ที่มันไม่ดับเพราะเราเข้าไปว่าเราคิดเนี่ยปรุงไป นี่คือระบบปฏิจจสมุปบาทนี่แหละคืออุปทานฮะถ้าเราไม่ปรุงเนี่ยมันก็ไม่มีตัวเราคิด มันเป็นมันคิดที่มันมันปุมันเป็นเราเป็นเขาอยู่นี่เพราะไอ้มันไปปรุงนี่แหละ ฮะ ตัวกูเกิดตรงนี้ ต้องเข้าไปปรุงเนี่ย สติเราไม่มีกำลังเลยเราก็เลยหลงกลไป ในกับดักของความคิดในสังขารนั่นแหละในขันธ์ห้า ถ้าจะพูดเป็นภาษาธรรมอ่ะ แต่ถ้าเห็นว่ามันคิดเนี่ยเราไม่ปรุงเนี่ยมันก็จะดับ มันก็จะผุดเรื่องใหม่ขึ้นมาก็ผุดขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหม อ่ะผุดขึ้นมาก็เห็นมันอยู่นะนะนั่งดูมันอยู่อย่างเงี้ยอยู่เฉยๆอ่ะอย่าไปปรุงตามมันจะคิดดีก็ตามคิดชั่วก็ตาม นั่นแค่นี้ มันก็ไม่เกิดแล้วเนี่ยเห็นมันเกิดดับทีนี้ถ้า ถ้าสติมีกำลังมากผู้รู้ก็จะเด่นขึ้นมา เราก็จะเป็นผู้ไอ้ความคิดก็จะเป็นผู้ถูกรู้ใช่ไหมเขาเรียกสังขารเนี่ยเป็นผู้ถูกรู้จิตตสังขารแต่จิตตัวหนึ่งคือสติตัวเนี้ยจะเป็นผู้รู้มันจะมีผู้รู้กับผู้ถูกรู้เข้าใจไหม ทีนี้มันก็จะไม่ไม่ไม่มีตัวเราเข้าไปผสมลงคือไม่ปรุง อุปาทานก็จะขาดสะบั้นออกถ้าเมื่อไหร่อุปาทานขาดสะบั้นออกนั่นแหละคือพระอรหันต์นั่นแหละคือตัดวงจรของการเกิดของปฏิจจสมุปบาทเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนักปฏิบัติต้องฝึกสติฮะ เจริญสติไม่ต้องไปรู้จักชื่อธรรมะอะไรก็ได้พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยยังไม่มีชื่อของธรรมะหรอกฮะ
เท้ามือวันหนึ่งนั่งรถไปทำงานตอนเช้าเลยดูลมยาวพอถึงโรงงานจะลงรถมือมันชาเลยคิดว่าสงสัยเอามือประสานกัน แต่มาฟังหลวงตาบอกว่ามันเป็นจากการปฏิบัติเลยสงสัยว่าหนูเพิ่งทำครั้งแรกทำไมมันเป็นเร็วจัง
โอ้เป็นเร็วมากถ้าดูลมนะ <coughs> มีของเก่าหนุน นะไม่ต้องไปสงสัยตัวเองขนาดนั้นบางคนเนี่ยไม่เคยเป็นอย่างหลวงตาตั้มเนี่ยยิ่งไม่เคยเข้าวัดด้วย มาวันเดียวเนี่ยแกก็เป็นเลย วันนี้ก็จะเดินไม่ได้ไม่ใช่อ่ะมันชาไปทั้งตัวหนาไปหมด จนจะเดินไม่ได้ ตอนนี้ขึ้นถึงคอแล้วมันเชื่อมไปหมด จำไหมเนี่ยยกตัวอย่างอย่างหลวงปู่เยื้อนเนี่ยเห็นไหมหลวงปู่เยื้อนนั่งมีชีวิตอยู่เนี่ย นะ ท่านก็ไปดูลมวันเดียวแค่นั้นแหละนะ เห็นไหม ไม่เห็นเกี่ยวกับพรรษาเลย และไม่มีเจตนาด้วยท่านอ่ะท่านบวชแค่ว่าจะบวชแค่เจ็ดวันน่ะเท่าทุกวันนี้นะ
เราดูลมตลอดเวลา มีบางครั้งที่หัวใจเต้นแรงเต้นเร็ว หัวใจเต้นเหมือนจะหลุดออกมา และได้ยินเสียงหัวใจเต้นดังชัดมาก โยมก็อยู่กับลมดูรู้ตามอาการที่เกิดขึ้นแบบนี้ถูกแล้วใช่ไหม
ถูกต้องเลยเนี่ยเยี่ยมมากเลยถ้าถ้าดูมากๆเนี่ยหัวใจตุ๊บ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 เหมือนจะกระเด็นออกเลยแหละนะ แต่ถ้าเราควบคุมลมไม่ได้ทีเนี้ยเราก็จะปรับมันได้ถ้าควบคุมลมหายใจได้นะนั่นคือกายหนึ่งก็คือลมหายใจนี่แหละ กายในกายเนี่ย ถ้าเราควบคุมกายละเอียดได้เนี่ยกายลมได้เนี่ย อ่าเราก็ควบคุมอารมณ์ได้ควบคุมกายหยาบได้ นั่นแหละคือกายในกายนะสติปัฏฐานสี่ก็อยู่ในลมนี่แหละ นะจำไว้นะ
ภาวะไม่เกิดเป็นอาทิตย์แล้วเป็นเรื่องปกติไหมครับหลวงตา
ปกติจะไปตกใจเลยนะไม่ต้องไปเอาชาติหน้าเราเอาชาติปัจจุบันนี่แหละ ซัดให้เต็มเหนียวเลย นะไม่ต้องเอาอ่าอนาคตการนั้นเทินไม่มีอ่ะอยู่นี่ซัดมันเลยนะ อ่ะไม่ดีให้มันตายไม่ตายให้มันดีไม่ต้องไปหวังหรอกถ้าชาตินี้มันยังทุกข์อยู่จะมึงไม่ต้องไปหวังชาติหน้าที่มึงจะสุขหรอกจำไว้ นะ ซัดก็ซัดเข้าไปนะลมหายใจนะนะ ลมหายใจคลายทุกข์อ่ะ จำไว้ นะความเล่นลับในอานาปานสติจะเกิดสภาวะหลายๆอย่างเนี่ยอยู่กับหลวงตานี่สบาย ถ้าหลวงตายังไม่ตายอยู่นี่นะ สบายมากนะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเลยซัดไปเต็มที่ เอาสติแนบอยู่กับลมเนี่ยนะมะเร็งอะ รู้ว่าละจิตเราบอกไม่รู้เนี่ย หลวงตาก็พยายามนะนะทำเวลาของหลวงตาเนี่ยก็จะมอบให้พวกเธอเนี่ยแหละ นะ รีบมาเลยนะรีบมาขนขวายเอาตอนที่หลวงตายังมีชีวิตอยู่ นะกูจะบิณฑบาตเลี้ยงด้วยแล้วก็แนะนำด้วยให้กำลังใจด้วย นะ
ครับ ฝึกจนจิตเบากายเบาเห็นลมเข้าลมออก สภาวะไม่เกิด ไม่เกิด คืออะไรครับ
อันนั้นดีมากเลยนะก็ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ง่ายมากคือเขาไม่ได้ทำกรรมมากนะ ไม่ใช่จะเป็นอย่างอย่างหลวงตาพูดทุกคนนะไอ้ที่พูดมาเนี่ยพูดรวมๆนะคนไม่เป็นสภาวะคือไม่เกิดไอ้ตัวนี้ก็มีคือดูลมไปแล้ว นะ แต่ถ้าพวกราคะจริตเนี่ยถ้าพวกราคะจริตจะหนักหัวนะ จะจะจะปวดหัว ถ้าถ้าอะไรล่ะเหมือนจะหัวจะแตกเลยแหละจำไว้นะ
สอง